ท่านทั้งหลายที่ได้สมาทานซึ่งศีลแปด ศีลแปดคืออุโบสถศีลตามศรัทธาความเชื่อความสามารถของตน การสมาทานหรือรักษาศีลนั้นจะรักษาตลอดชีพก็ได้ จะรักษามีกำหนดวันหนึ่งคืนหนึ่งก็ได้ หรือจะรักษาชั่วครู่ชั่วยามก็ได้ ตามแต่ความพอใจของตน ศีลนี้มีคุณานิสงส์อันยิ่งใหญ่แก่ผู้ตั้งใจรักษา พยายามสำรวมอินทรีย์มีสติควบคุมอยู่ทุกเมื่อ แต่ไม่ทำให้เกิดผลแก่ผู้ไม่ตั้งใจรักษากลับจะเป็นโทษแก่ผู้ว่าแต่ปากใจไม่นำพา ไม่ตามรักษาคำปฏิญาณของตน ผู้ที่จะได้ชื่อว่าศีลวันโต ผู้มีศีลนั้นจะต้องรักษาความสัตย์อธิษฐานที่ได้ปฏิญาณไว้ต่อหน้า พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ตลอดจนเขตกำหนด แม้จะมีอุปสรรคเครื่องขัดขวางทางดำเนินต่อสู้ ควรจะมีการเสียชีวิตก็ยอมเสียแต่ไม่ยอมกระทำสิ่งที่เป็นเหตุให้เสียศีล สมเด็จพระมุนินทรตรัสเทศนาแก่ท้าวมหานามว่า มหานามดูก่อน มหานาม การในอุบาสกได้เว้นไกลเสียแล้วจากปาณาติบาตก็คือการฆ่าสัตว์ จากอทินนาทาน คือการลักทรัพย์จากกาเมสุมิจฉาจาราคือประพฤติผิดในบุตรและทาระของผู้อื่น จากมุสาวาทาก็คือการกล่าวเท็จและจากเหตุเป็นที่ตั้งแห่งความไม่ประมาทเพราะของเป็นที่ตั้งแห่งความมัวเมา ก็คือสุราเมรัย ดูก่อนมหานาม ด้วยกายวจีปฏิบัติเพียงเท่านี้แลอุบาสก ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีศีล ผู้ที่เว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากประพฤติผิดในกาม เว้นจากคำพูดเท็จ เว้นจากการดื่มสุราและเมรัย รวมทั้งห้าอย่างนี้เรียกว่าเว้นจากเวรทั้งห้า แม้ผู้รักษาศีลห้าก็พึงเว้นจากข้อห้ามเป็นลำดับตลอดไป จนครบทั้ง8สิกขาบท สมเด็จพระสุขตรัสเทศนาว่าเป็นผู้มีศีล ผู้ใดมีศีลบริบูรณ์ก็คือเว้นจากเวรห้า พระองค์ทรงสรรเสริญว่าเป็นผู้มีอภัยทานอันได้บำเพ็ญแล้ว ดังพุทธพจน์เทศนาว่า อิทิภิกขเวอริยสาวโกดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ปาณาติปาตาปฏิวิรตา เป็นผู้เว้นจากปาณาติบาตแล้วไม่ทำให้ชีวิตสัตว์ตกล่วงไป ย่อมให้อภัยพ้นความกลัว ย่อมให้ซึ่งความไม่มีเวร ย่อมให้ซึ่งความไม่มีทุกข์ ความเบียดเบียนต่างๆแก่สัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ เมื่อท่านให้ซึ่งความไม่มีภัยไม่มีเวรไม่มีทุกข์แก่สัตว์ทั้งหลาย ไม่มีประมาณแล้ว ก็ได้ซึ่งความเกษมปราศจากภัยเวรและทุกข์เบียดเบียนมากไม่มีปริมาณ ทานก็คือการเว้นจากปาณาติบาตนี้เป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่อย่างหนึ่ง ก็แลพระอริยสาวกท่านเว้นจากอทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจารามุสาวาทา และเหตุที่ตั้งแห่งความประมาท เพราะความเมาก็คือสุราและเมรัยท่านงดเว้นเสียไกลไม่ประกอบไม่กระทำ ท่านย่อมอภัยให้แก่สัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ สัตว์ทั้งหลายก็ให้ความเกษม นิราศ คลาดเคลื่อนจากภัยเวร การเว้นจากเวรห้า ตั้งแต่ปาณาติบาตตลอดจนถึงสุราเมรัยนี้เป็นมหาภัยทานแต่ละอย่าง เพราะฉะนั้น การรักษาศีลให้บริสุทธิ์หมดจด ไม่ด่างพร้อย ไม่ขาด ไม่ทำลาย จึงพรานิสงส์อันยิ่งใหญ่นัก สมเด็จพระบรมจอมไตรรัตน์เทศนาอานิสังสคุณ แห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีลบริสุทธิ์ว่า อิฏฐคหปัตโย ดูก่อนคฤหบดีทั้งหลาย บุคคลผู้มีบริบูรณ์ ด้วยศีลย่อมได้ซึ่งโภคขันธ์ คือกองแห่งโภคสมบัติอันยิ่งใหญ่ไพศาล กิตติศัพท์แห่งผู้มีศีลบริบูรณ์ย่อมไพเราะ ฟุ้งตลบไปทั่วทุกทิศา บุคคลผู้มีศีลบริบูรณ์ เมื่อเข้าสู่สมาคมกษัตริย์พราหมณ์คฤหบดีและสมณะบริษัทใดๆ ก็ไม่ครั่นคร้ามสยดสยองเกรงกลัวเดชานุภาพของใครๆ ย่อมอาจจะเข้าไปสู่สมาคมโดยสะดวก บุคคลผู้ที่มีศีลย่อมเป็นผู้ไม่หลงกระทำการกิริยาตาย เพราะแต่งกายเบื้องหน้าแต่มรณะ ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ความอัศจรรย์แห่งศีลบริบูรณ์ดังพรรณนามานี้ ด้วยพุทธสุภาษิตที่ยกไว้เบื้องต้นว่า สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา บุคคลจะบริบูรณ์ด้วยโภคสมบัติได้เพราะศีล เสลีนะนุพติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย บุคคลจะไปสู่นิพพานได้ก็เพราะศีล เพราะฉะนั้นบุคคลพึงจะชำระศีลให้หมดจดสะอาด เมื่อปรารถนาสิ่งใด ก็จะประสบพบความต้องการ แต่พ่อค้าสำเภา สมาทานศีลในเวลาสำเภาแตกเมื่อรับศีลจบลง สำเภาก็จมลงสู่พื้นมหาสมุทร พ่อค้า500ถึงแก่ความตายพร้อมกันหมด ด้วยอำนาจรักษาศีลชั่วครู่เท่านั้นยังนำตนให้ไปเกิดในสวรรค์ มีวิมานทองเป็นที่อยู่ตลอดทั้ง500คน เพราะฉะนั้นทายกทายิกา ทานะธิบดีทั้งหลายเมื่อปรารถนาประสบสุขในสุคติโลกสวรรค์ จงเป็นผู้ไม่ประมาทพยายามรักษาศีลให้มีในตนเสมอ เบื้องหน้าแก่การแต่งกายทำลายขันธ์แล้วย่อมไม่มีอุบัติในสุคติโลกสวรรค์อย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัย